CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับพี่ทู eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนที่เป็น formation สี่ สาม สาม และก็ formation ห้า สอง สาม ที่ยืนสวยประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีคนขอเข้ามาครับ อยากได้แผนหลัง ห้า หน้า สาม ใหม่ๆ และก็ formation สี่ สาม สาม ที่เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้ครับ ผมก็ได้คัดสรรนะครับ แผนที่มีเข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับ มาฝากพวกเราในคลิปนี้ คลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายไปจะต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องนะครับ มีเพจให้พวกเราติดตามเลยนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ โอเคครับ ไปดูหลังห้าหน้าสามก่อนเลยนะครับ ลักษณะการยืนของแต่ละตำแหน่งก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่จะเป็น formation เดียวกันนะครับ ไปดูตัวแรกครับ หลังห้าหน้าสามตัวนี้จะเป็นกลางรับหนึ่งตัวแบบไม่ต้องปรับด้วย แล้วก็จะมีหน้าต่ำตัวหลอกทางขวานะครับแทคติกหลักเป็น quick counter รหัสแผน สี่สิบแปด ดูที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ โอเคครับสีตัวแรกครับไปที่เอเชียโอเชียเนีย ทีนี้ให้พวกเราตามหาไฮลักรีโวไทยลีกครับกดเข้าไป ทีนี้ให้พวกเราเลือกที่สโมสรนี้นะครับรหัสแผน สี่สิบแปด กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation ห้า สอง สาม ครับ ดูลักษณะการยืนของอทีมนี้นะครับ จะเป็นหน้าต่ำตัวหลอกหนึ่งตัว กลางรับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีเซนเตอร์ฟิลด์หนึ่งตัวแบบไม่ต้องปรับด้วย เป็นหลังห้าที่เราต้องการนะครับ เทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผน สี่สิบแปด สโมสร นครราชสีมา เอฟ ซี ครับ ไปดูตัวนี้นะครับ เป็นหน้าสามปีกสูงทั้งสองข้างเลยนะครับลักษณะกองกลางจะยืนแบบนี้เลยกลางรับทางด้านขวาครับเซนเตอร์ฟิลด์ทางด้านซ้ายหลังห้าเทคนิคหลักเป็น quick counter ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด สี่ กูที่จะสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ให้พวกเราตามหาตรงนี้นะครับซีรีส์ บี เค ที ครับกดเข้าไป แล้วก็เลือกที่สโมสรที่ สี่ ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด สี่ กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation ห้า สอง สาม นะครับ เป็นหลัง ห้า นะครับ หน้า สาม ปีกสูง สอง ข้าง สอง ฝั่งเลยนะครับเกียรติครับแผนนี้เด็ดๆครับเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด สี่ ครับพี่น้อง ไปดูแผนต่อไปนะครับจะเป็นหลัง ห้า หน้า สาม ครับซึ่งจะเป็นเซนเตอร์ฟิลคู่ยืนอยู่ตรงกลางครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับหน้าต่ำตรงนี้ หนึ่ง ตัวนะครับแทคติกหลักเป็น long ball counter รหัสแผน สาม สอง สิบสองไปที่สโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ ทีนี้ให้พวกเราตามหา North and Central America ครับ ทีนี้เลือกที่สโมสรในลีก ยู เอล แชมเปี้ยนชิพครับ เลื่อนหาครับสโมสรที่ สิบสอง นะครับนี่สโมสรลาสเวกัสไลท์ตรงนี้นะครับรหัสแผน สาม สอง สิบสอง ก็ done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation ห้า สอง สาม ครับ ไปดูลักษณะการยืนของหลัง ห้า หน้า สาม ตัวนี้จะเป็น หน้าต่ำนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ยืนคู่กันแบบนี้นะครับ เทคนิคหลักเป็น long ball counter รหัสแผน สาม สอง สิบสอง ครับ ไปดูตัวนี้นะครับ ยืนแบบนี้เลยแต่หน้าต่ำจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผน หนึ่ง สิบห้า สิบสี่ กูที่ตสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ตามหาครับ เลือกที่ลีกโปรตุเกสนะครับก็ไป ทีนี้เลื่อนหานะครับสโมสรที่ สิบสี่นะครับนี่ตรงนี้นะครับรหัสแผน หนึ่ง สิบห้า สิบสี่กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป ก็จะเป็น formation ห้า สอง สาม ครับหลังห้าเซนเตอร์ฟิลคู่ครับจะมีหน้าต่ำทางด้านซ้ายครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผน หนึ่ง สิบห้า สิบสี่ ครับไปดูหลังห้าหน้าสามการยืนแบบนี้แต่สองข้างจะเป็นปีกสูงทั้งสองนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter จะจ๋าเลยรหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด เก้าก็ที่สโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ตามหานะครับซีรีส์บิ๊กที เลื่อนหานะครับ ตรงนี้นะครับพี่น้องเลือกที่ตรงนี้นะครับสโมสรนี้รหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด เก้า กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation ห้า สอง สาม นะครับหลังห้าเซนเตอร์ฟิลคู่ หน้า สาม ที่เป็นปีกสูงทั้งสองข้างนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด เก้า ครับพี่น้องไปดูตรงนี้นะครับยืนแบบนี้เลยแต่หน้าต่ำทางด้านซ้ายมีกลางรับ ตรงนี้นะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter รหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบหกกูที่ตสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ หนึ่งจุดแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ตามหาครับ หาเลือกที่ตรงนี้นะครับลีกเอิงแมคโดนัลด์ครับ เลื่อนหาครับนี่สโมสรนี่นะครับรหัสแผนหนึ่งเจ็ดสิบหกกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation ห้า สอง สามนะครับหลังห้าการรับหนึ่งตัว center field หนึ่งตัวหน้าสามนะครับซึ่งหน้าซ้ายตรงนี้จะเป็นหน้าต่ำ เอส เอส หนึ่งตัวครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวแล้วก็ quick counter รหัสแผนหนึ่ง เจ็ดสิบหกครับไปดูตรงนี้นะครับสลับฝั่งกันนะครับหน้าต่ำจะอยู่ตรงนี้แล้วก็กลางรับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเทคนิคหลักเป็น possession game แล้วก็ long ball counter รหัสแผนหนึ่ง สิบสอง สิบเจ็ดก็ไปที่สโมสร ไปทีม setting ไปที่พิมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ตามหากันพี่น้องเลือกที่ลีกสเปนครับ เลื่อนหาครับสโมสรที่สิบเจ็ดสโมสรวาเลนเซียนะครับรหัสแผนหนึ่ง สิบสอง สิบเจ็ดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation ห้า สอง สามครับหลังห้าการรับหนึ่งตัวนะครับหน้าสามซึ่งจะเป็นหน้าตัวหลอกอยู่ทางขวาครับเทคนิคหลักเป็น possession game แล้วก็ long ball counter รหัสแผนหนึ่ง สิบสอง สิบเจ็ดสโมสรวาเลนเซียครับพี่น้องไปดู สี่ สาม สาม กันบ้างครับที่เราขอมา ก็ลักษณะการยืนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับไปดูตัวแรกตำแหน่งเซนเตอร์ฟิลสามตัวนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game รหัสแผนหนึ่งหนึ่งแปดก็ที่สโมสร เบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ตามหาลีกสกอตครับกดเข้าไป แล้วก็เลือกที่สโมสรเซลติกครับรหัสแผนหนึ่งหนึ่งแปดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สาม สามครับดูลักษณะของกองกลางที่ยืนนะครับ เป็นเซนเตอร์ฟิลสามตัวครับพี่น้องเป็นเทคนิคหลักเป็น possession game ครับรหัสแผนหนึ่งหนึ่งแปดสโมสรเซลติก เอฟ ซี ครับไปดูแผนนี้ครับสี่ สาม สามที่กลางรับสามตัวเลยพี่น้องเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผนหนึ่ง สิบห้า เก้าไปที่สโมสร เบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ตามหาครับ ลีกโปรตุเกสครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่เก้าพี่น้องนี่ตรงนี้นะครับรหัสแผนหนึ่ง สิบห้า เก้า กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สาม สามครับดูลักษณะการยืนของกองกลางครับนี่มีกลางรับสามตัวนะครับแบบไม่ต้องแต่งแผนด้วยเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผนหนึ่ง สิบห้า เก้าครับพี่น้องไปดูตรงนี้นะครับนี่แผนใหม่นะครับเด็ดๆครับตรงนี้เทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผนหนึ่ง สิบเอ็ด หก ที่สโมสร เบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ตามหานะครับ ซีรีส์ บี เค ที ครับกดเข้าไป แล้วก็เลือกที่สโมสรที่หกนะครับเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเอ็ด หกกดตันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้นะครับก็กด default ไป จะเป็น formation สี่ สาม สามครับดูกองกลางนะครับนี่กระจุกหนึ่งนะครับใกล้ๆกันกลางรับหนึ่งตัวหน้าสามตรงนี้จะเป็นหน้าต่ำหนึ่งตัวด้วยนะครับทางซ้ายมือโอเคครับเทคนิคหลักเป็น quick counter หลักแผนหนึ่ง สิบเอ็ด หกครับพี่น้องไปดูตัวนี้นะครับกลางรับสองตัวสเตฟิลฝั่งนี้นะครับกลางรับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผนสี่ สี่ สามก็ที่ทัศโมสร ไป team setting ไปที่เบติงครับ โอเคครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับไฮลักรีโวไทยลีกครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี รหัสแผนสี่ สี่ สามกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สาม สาม นะครับดู กองกลางครับเนี่ยมีกลางรับสองตัวนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น quick counter หน้าสามครับรหัสแผนสี่ สี่ สามสโมสรหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ครับไปดูแผนที่หลายคนชอบใช้นะครับตัวนี้สี่ สาม สามนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบห้าก็ที่ทัศโมสรไป team setting ไปที่เบติงครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับในชั้นแนว แล้วก็เลือกที่ทีมชาตินี้นะครับเออหลายคนชอบใช้ครับสเปนรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบห้า กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป จะเป็น formation สี่ สาม สาม ที่กลางถ่างนะครับที่หลายคนชอบใช้เพราะว่ามันรับแน่นๆจริงๆนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบห้า ทีมชาติสเปนครับไปดู ตรงนี้ครับสี่ สาม สาม ที่กลางตรงนี้เป็นกลางรับตรงนี้ก็เป็นกลางรับนะครับทางขวาจะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฟิลด์แล้วก็หน้าตรงนี้จะเป็นหน้าต่ำเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผนหนึ่ง หก สิบสามกูที่ทัศโมสร ไป team setting ไปที่เบติงครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหาครับลีกเบลเยียม ทีนี้เลือกที่สโมสรที่สิบสามครับสโมสรนี้นะครับรหัสแผนหนึ่ง หก สิบสามกดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สามนะครับดูลักษณะการยืนนะครับนี่กลางรับหนึ่งตัวสองตัวฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลฝั่งขวานะครับมีหน้าตัวนี้นะครับหน้าเป้าเป็นหน้าต่ำหนึ่งตัวเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผนหนึ่ง หก สิบสามนะครับไปดูตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นปีกสูงแต่กลางจะกระจุกลักษณะแบบนี้นะครับเทคนิคหลักเป็น long ball รหัสแผนหนึ่ง เจ็ด เจ็ดกูที่ทัศโมสร ไป team setting ไปที่เบติมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหาครับลีกเอิงฝรั่งเศส แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับลีกยี่สิบเก้านี้นะครับหลักแผนหนึ่ง เจ็ดเจ็ดก็ดันไปแบกกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สาม อีกตัวหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมครับกองกลางยืนโคตรสวย หน้าสองตัวนี้จะเป็นปีกสูงสองแบบทั้งสองข้างนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball หลักแผนหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องไปดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่แบบหน้าต่ำหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับพี่น้องไปดูว่าสวยขนาดไหนเทคนิคหลักเป็น quick counter หลักแผนสองสี่เจ็ดก็ไปที่ทัศโมสร ไป team setting ไปที่ไปถึงครับ โอเคครับสองตัวแรกเลือกที่ทีวีสองอเมริกาทีนี้ตามหาลีกชิลี แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับหลักแผนสองสี่เจ็ดก็ดันไปแบกกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป จะเป็น formation สี่ สาม สาม ครับนะครับหน้าต่ำหนึ่งตัวยืนแบบปกติแต่จะมีหน้าต่ำนะครับแผนนี้โอเคจัดไปครับไปดูแผนที่ปีกกับเซนเตอร์ฟิลยืนไม่ห่างกันนะครับตัวนี้หลายคนชอบใช้เหมือนกันเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนสองเจ็ดสิบก็ที่ทัศโมสร เบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสองตัวแรกเลือกที่ทวีปสองอเมริกาทีนี้ตามหาเดชแนล แล้วก็ข้างล่างสุดครับทีมชาติอุรุกวัยหลักแผนสองเจ็ดสิบกดดันไปแบกกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป จะเป็น formation สี่ สาม สามนะครับเนี่ยปีกกลางยืนไม่ห่างกันหรือใครจะแต่ง สี่ หนึ่ง สอง สาม แบบปีก กับกลางไม่ยืนไม่ห่างก็เลื่อนขึ้นสามขีดนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะแยะมากมายครับเห็นไหมครับปีกกับกลางก็ยืนไม่ห่างกันนะครับสวยๆด้วย แทคติก long ball counter ครับหลาดแผนสองเจ็ดสิบทีมชาติอุรุกวัยครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิบแผน formation ที่เป็น ห้า สอง สาม และก็ สี่ สาม สาม ที่เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้ผู้รับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ